ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบจะห้าโมงเย็นนะครับ ของวันที่สิบ เก้า กันยา เหนื่อยแล้วครับก็กำลังจะเดิน ขึ้นบ้าน หมดแรงแล้ว ห่อฝรั่งอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ ถ่ายบรรยากาศตอนเย็นๆให้เพื่อนๆดูสวนฝรั่ง ดูนะครับ โดนลมโดนฝน ฝรั่งได้ฝนครับงามมาก ลูกสวยครับลูกสวย ฝรั่งก็จะโตเร็วนะครับลูกก็จะเร็วแต่ผมลองชิมรสชาติก็ผ่านครับรสชาติดูกิ่งครับ ดูกิ่งครับไม่ได้ค้ำ ต้นนี้หนักเลย กิ่ง เริ่มโอนเริ่มเอ็นแล้วนะครับแสดงว่าลูกมันเริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้ โอ้โห ถึงดินเลย โอนเอ็นถึงดินเลยครับต้นนี้ เยอะครับ เยอะจัด อันนี้ก็เหมือนกันครับ แสดงว่าลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ก็ประมาณ กำปั้นนะครับ กำปั้นเล็กน้อย ฝนตกมาให้สองวันสามวัน งามครับ อ้อยก็ดีใจอ้อยก็งาม ดูอ้อยแตกกองามเลย ใกล้จะ เห็นเงินแล้วครับพี่น้อง ใกล้จะเห็นเงินแล้ว จะเห็นเงินแสนไหมปีนี้ อีกไม่นานเกินรอ อีกไม่นานเกินนะครับรู้แน่ นี่นะครับไว้ขนาดนี้กำลังสวยนะครับ แต่งทรงประมาณเนี้ย เนี่ย ข้างล่างให้โล่งๆนะครับแต่งประมาณเนี้ยสวยมากครับเนี่ย ไว้ต้นหนึ่งก็ประมาณสักสี่สิบห้าสิบลูก กำลังสวย เฉลี่ยก็ประมาณต้นละสิบโล โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มา ถ่ายบรรยากาศตอนเย็นๆให้ชม นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับถึงบ้านแล้วครับ